<coughs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะในหน้าของเกม Build a Boat เนี่ย เออแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะพูดถึง Build a Boat เนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าที่หายไปนานเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะ งานมหาลัยค่อนข้างเยอะ และอีกอย่างคือตอนนี้นะผมอยู่บ้านนะและประมาณวันที่แปดเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเข้าหอแล้วนะทุกคนก็เลยทำให้อาจจะมีการลงคลิปอะไรที่ลำบากกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆมากกว่าอยู่บ้าน แต่ขนาดอยู่บ้านยังเรียนหนักยังไม่ค่อยมีเวลาเลยก็เลยสงสัยอยู่ว่าถ้าไปหอเนี่ยจะมีเวลาทำคลิปมากแค่ไหน โอเคมาทุกคนสำหรับวันนี้ Build a Boat เนี่ยที่ทุกคนถามว่าวันที่สี่เนี่ยทำไมเปิดกล่องไม่ได้ คือ time zone เวลามันแตกต่างกันนะผมคือแบบของเราเนี่ยวันที่สี่ของเขาประมาณวันที่สามอะไรอย่างงี้นะแล้วตอนนี้เนี่ยของเราประมาณวันที่ห้าของเขาเนี่ยประมาณวันที่สี่นะก็เกมเนี่ยได้มีการอัปเดตมาแล้วทั้งหมดหกชั่วโมงนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกันนะผมว่ามีอะไรเข้ามาหรือว่ากล่องสี่กล่องที่เราจะเปิดเนี่ยมันจะได้อะไรกันบ้าง ผมไม่รู้นะว่ามันได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับผมว่ามันได้อะไรกันบ้าง ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเราไปดูกันนะครับผมว่าทั้งสี่กล่องเนี่ยจะได้อะไร ผมว่าทุกคนน่าจะรู้แหละเพราะว่าคลิปนี้จะลงประมาณตอนช่วงเย็นๆนะอันนี้คือผมอัดตอนประมาณตอนเช้าๆนะโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมเลยดีกว่า
ฮันแน่ อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย FDz Shop FDz Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star ด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
ตอนนี้ผมเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็สิ่งที่ผมสังเกตเห็นตั้งแต่เข้ามาในเกมเลยคือ ท้องฟ้าปรับใหม่แล้วก็อะไรเนี่ย ไอเทมชิ้นใหม่เหรอมันเข้ามาได้ไงอ๋อทุกคนดู ก็สำหรับชิ้นมาอัปเดตก็จะกล่องสีทองเนี่ยเปลี่ยนเป็นไอเทมชิ้นใหม่ กล่องสีแดงเปลี่ยนเป็นดาบ กล่องสีฟ้าเปลี่ยนเป็นปืนแล้วก็กล่องสีม่วงเปลี่ยนเป็นเอ่อเหมือนโน้ตเพลงเดี๋ยว กล่องสีแดงเปลี่ยนเป็นดาบ แป๊บหนึ่งนะ ใน shop มีโน้ตขายนะโอเค โน้ตบ็อกใช่ไหมนะฮะไม่มีอะไรขายเพิ่มแล้วเนาะ โอ้นี่มีไอเทมใหม่มาเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรมานะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงเกมโอเคไหนขอดูอะไรหน่อยดิ ผมผมว่าผมเริ่มสงสัยแล้วเดี๋ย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 ว เออเราเลื่อนหาก่อน อุ้ยปืนใหญ่มีทั้งหมดร้อย เดี๋ยวนะมีทั้งหมดร้อยยี่สิบสี่อัน อ่ายิงไง เอาเนี่ย <laughs> มันยิงมันทำอะไรได้อะก็ยิงแค่นี้อ่ะเอ้ยแต่เท่อะ แล้วถ้าหมดอ่ะ หมดก็คือหมดใช่ไหมมีชาร์จไหม อ่ะสมมติกดออกมีชาร์จไหม หรือว่าหมดแล้วหมดเลย กดยิงไม่ได้กดตัว R กด reload อ่ะ ไม่มี reload อ่ะแล้วอันนี้ทำอะไรได้เอ้ย เฮ้ยกด เฮ้ย สามารถเคลื่อนย้ายแบบนี้ได้ แล้วแล้วผมไปกับมันปะเฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยโคตรเท่ อ่าต่อไปเราเราเห็นสิ่งนี้แล้วเดี๋ยวมีอะไรนะโน้ตเพลงแล้วก็ดาบโน้ตเพลงอุ้ย ดาบมีทั้งหมด หกพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด อัน หกพันสามร้อยเก้าสิบสอง อันเลยนี่หว่าแล้วก็โน้ต โน้ตทำอะไรได้ เอ่อสมมติอย่างนี้ อ๋อนี่ปรับปรับได้ปรับได้อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขออนุญาตลองอะไรดูนิดนึงนะสมมติว่าใส่สวิตช์ไป ก็ตามที่คาดเดาเลยคือพอกดปุ๊บเป็นการเล่นเอ้ยงั้นมันก็สามารถทำพวกเปียโนได้ใช่ปะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเออเดี๋ยวลองลองลอง แจเอ้ยไขควงดิปิด ปิด ปิดแล้วก็แยกอัน อันนี้ผมผมไม่ได้มีความรู้ด้านดนตรีเลยว่ะ ปึ๊บ ปั๊บ เหี้ยอะไรไม่รู้ ขออภัยนะครับหยาบครับโอเคก็ ก็สำหรับอัปเดตนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะก็คือได้ปืนใหญ่เข้ามา ได้ดาบ เข้ามาได้เป็นโน้ตนี่แล้วก็ได้เป็นตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิได้เป็นตัวนี้ แต่ผมว่าอันนี้เฟี้ยวดีนะดูดิทุกคนเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ แล้วถ้าเกิดว่าผมเสกเรือผมมา อันอันอันนี้คือเรือที่ผมเคยสร้างนะเรามาลองเสกดูกันดีว่ามันทำอะไรได้อ่าลองดูลองดู สมมติผมเสกเรือผมมา อ่าฮะอันนี้ กดบวกอะ สเกลหนึ่งมอ มันมันเลือกได้แค่ชิ้นเดียวใช่ไหม มันเลือกทั้งเกมมันเลือกของทุกชิ้นไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยเลือกได้นี่หว่า มันไม่มันไม่มี select all select all แบบเนี้ย select all แล้วก็ อันนี้ไม่มี select all นะ นี่อันนี้อันนี้คือ ขยับออก นี่คือ rotate หมุน เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวเคลียร์กันเอ้ยเดี๋ยวผม สมมุติว่าสมมุติว่า เอาเป็น มันมีอะไรบ้างอ่ะที่สร้างแล้วมันเฟี้ยวๆเอ่อ กิฟชิปชิคเก้น คา อ่าเป็นสเก็ตบอร์ดแล้วกัน อ่ะสมมุติว่าเป็นสเก็ตบอร์ดใช่ไหม เอาเอาตัวนี้มา อ่ะคือ ก็กดปึ๊บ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  น่าต้องกดทั้งหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูลองดู ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค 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 กดหมดเลย ปึ๊บ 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 อ่ะฮะ เก้าอี้อ่ะ เก้าอี้ไม่ต้องหรอก ก็ตัวนี้มาด้วย ด้านล่างก็เอามาให้หมด นี่นี่ นี่ ล้อด้วย ล้อด้วย ปึ๊บ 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 นี่ประมาณนี้ใช่ไหม สมมุติว่า เอ้ย เอา เอากาวด้วย เอ้ย นี่ <laughs> เอ้ย ดูดิ เอ้ย สมมติว่าเดี๋ยวนะ เอาเป็น อันนี้ อันนี้ เนี่ย ดูดิ แยกมาเป็นสองชิ้นอ่ะ เฮ้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะ เอ้ย แล้วถ้าเกิดว่าบล็อกมันไม่มีอ่ะ อย่างเช่น ผมมีอันไหนที่มันมีบล็อกแค่อันเดียวบ้างวะ บล็อกที่มีแค่อันเดียว อ่า ก็ไอ้กล่องสีฟ้านี่มีแค่อันเดียว อ่า สมมติ อ่าฮะ อ๋อ ถ้ามีแค่อันเดียวทำไม่ได้ อ๋อ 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 อ่ะ สมมติว่าอันนี้ ปึ๊บ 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 เอาประมาณนี้พอ เหลือสักหกหมื่น แล้วก็กดนี้ปึ๊บ นี่ ฟืบ เฮ้ย โคตรเฟี้ยว โอ้โห เฟี้ยวมาก แล้วก็เอามาต่อกัน ปึ๊บ เฮ้ย เฟี้ยวมากเลยไอเทมชิ้นนี้ เนี่ยมัน มันทำให้เราสร้างอะไรง่ายต่อง่ายแล้วดูดิทุกคน เนี่ยเราจะสร้างอะไรใช่ไหม เราก็มีบิด มีงอ มีอะไรด้วยดิ โคตร easy อ่ะ มี มีนี่ด้วย อ๋อ บล็อกผมหมดละ <laughs> เฮ้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะชิ้นนี้ เอ้ย เป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่เฟี้ยวมากเลยนะ แต่ว่าดาบนี้ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะ ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม หกพันกว่าอัน เอามาทำอะไรก่อน เอามาทำอะไรก่อนเยอะแยะ เออ นั่นดิ แล้ว เดี๋ยวหนึ่งนะ อันนี้น่าสนใจนะ ผมอยากรู้มันทำอะไรได้วะอันนี้ เอ้ย quest นี้โดนออกไปแล้วใช่ไหม quest โดนออกไปแล้วเรียบร้อย ไม่มีอะไรเก็บไว้แล้ว โอเค ก็คืออีเวนต์มันจบเรียบร้อยนะ ชอบเนี่ย มันยิงใส่อะไรได้บ้างไหม แล้วมันจะชาร์จกระสุนยังไงวะ ผมสงสัยว่าเดี๋ยวผมขอลอง มีอะไรที่กดได้บ้าง อ่า ตลับเมตร ไม่ได้ อันนี้ อันนี้กดได้ อ๋อ ได้แค่นี้ มันสามารถยิงใส่อะไรได้ไหม มัน แต่มันเป็นบล็อกของผมเองอะ มันน่ายิงใส่ไม่ได้ เนี่ย พอยิงหมดก็คือ ก็คือเหมือนรีนะทุกคนเนี่ย ไม่รู้มันสามารถรีแล้วมันสามารถอันนี้กลับมาคืนได้ป่ะนะ อ่ะ <laughs> เฮ้ยผมชอบนะ มันเฟี้ยวดีนะทุกคนดูดิ มันแปลกอะ เอามาทำไมก็ไม่รู้ปืนใหญ่เนี่ย เออ ปืนใหญ่นี้เอามาทำอะไรได้ เออนะ เอ้ย เดี๋ยวผมลอง เอาเรือนี้มา แล้วก็เดี๋ยวใส่ไปทางหน้าของเจ็ตแพ็กปีก แล้วก็ใส่เป็นปืนใหญ่มาไว้ข้างบนเรือ เดี๋ยวผมอยากจะรู้จริงๆว่ามัน ว่ามันทำอะไรได้นะ โอเค มา let's go ไปเลยพิวเดี๋ยวมีด่านไหนไหมนะ มี ไม่มีด่านอะไรที่ไว้ยิงได้เลยเหรอ ด่านแรกนี้ใช้ยิงได้ไหม ด่านแรกนี้ไม่มั่นใจว่าใช้ยิงได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปดูที่ด่านแรกก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขับไปที่ด่านแรกเลยดีกว่าจะง่ายๆ ด่านแรกเหรอ น่าตรงนั้น เดี๋ยวผมจะลองไปยิงดูนะทุกคน ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะสามารถยิงได้หรือเปล่านะ แต่มันน่าจะยิงไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ปืนใหญ่ นะ ผมคิดว่างั้นนะ เอ้ย เอ้ย ผมปิง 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 วิบ วิบ วุบ วิบ วับ เนี่ย ตก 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 เดี๋ยวเราขอตั้งดีๆก่อน โอเค เดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะ เวลาที่กระโดดมา มัน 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 มันเลย โอเค อ๋อ นี่ <laughs> เฮ้ย ทุกคนมันปิง ทุกคนผมปิงอ่ะ ดูดิ แล้วเวลามันยิงกระสุนไม่พุ่งไปด้วยนะเนี่ย เนี่ย ติว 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 กระสุนหมดละ ควันออก โอเค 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 เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ เอ้ย ถ้าผมถือมีดล่ะ ก็ฟันอยู่ข้างในนี้ แต่ว่าปืนใหญ่มันกระสุนหมดแล้วอ่ะทุกคน มัน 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 reload กระสุนยังไงอ่ะ reload ไม่ได้หรอ อันนี้ อันนี้คือ reload ไม่ได้ใช่ไหมเอ้ย แต่ดูดิ มันนั่งแทนเก้าอี้ได้นะ ดูดิ นี่กด barrier เฮ้ย ใจเย็น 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 barrier กด barrier ประกันเลยเนี่ย คือแบบเพื่อ เพื่อไม่ให้เราเป็นไรนะ กด barrier ประกันเลย นี่ นั่งแทนเก้าอี้ได้เลยอะ โคตรเฟี้ยว <laughs> เฮ้ย ดูดิ นั่งแทนเก้าอี้ได้ เอ้ย จริงๆนะเนี่ย อุ้ย อุ้ย ถ้าคนไหนมาเล่นทันนี่ดีมากเลยนะ แค่ชนะเข้าเส้นชัยตาเดียวก็ ก็คือได้ ได้มาแล้วอันหนึ่งอะ แล้วผม ผมมาฟาร์มสักหน่อยนะ ผมฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค ก็ได้มา ร้อยกว่ากล่องก็อู้ยเยอะมาก แต่ประเด็นคือ ประเด็นคือผมได้ <laughs> ได้ดาบมาเยอะ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นดาบเว้ยทุกคน แล้วคือแบบมันมาให้สุ่มใช่ไหม แล้วแบบหลายๆคนก็สุ่มหา harpoon กันอะ คือตอนแรกผมมี harpoon อันนี้อยู่แค่สามอันนะ ตอนนี้ผมมีอยู่สามสิบสามอันอะ ตอนนี้ผมมีอยู่ตั้งสามสิบสามอันอะ คือแบบผมใส่สุดเลย ผมแบบซื้อแม่งเกลี้ยงเลยจนเงินผมเหลืออยู่ หกพันเลยทุกคน โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับอีเวนต์คริสต์มาส เอ้ย อีเวนต์ เออ คริสต์มาสของ Build a Boat นะ ก็จบเพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่ามีคลิปอะไรอยากให้ทำเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มานะผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำคลิปให้ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับผม บาย